ออนครับ
ค่ะ ได้แล้วนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอแนะนำตัวนิดนึง สุทนีค่ะ สุทนีผาวิจิตรเป็นผู้ประสานงานโครงการ CMU WMW 2025 นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของโครงการ หลังจากครั้งก่อนเราพูดเรื่องของการสาธิตสีน้ำไปละ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของโครงการ ก่อนอื่นเนี่ย โครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีหัวหน้าโครงการ เรามาทำความรู้จักกับหัวหน้าโครงการนี้ก่อนนะคะ รองศาสตราจารย์อุดมฉิมภักดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์จะเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สาขาประติมากรรม ภาควิชาทัศนศิลป์ คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ประติมากรรมค่ะ อาจารย์เป็นประติมากรรมหรือปั้นนั่นเอง คราวนี้แหละคนทำงานปั้นทำไมถึงมาทำงานสีน้ำ เรามาฟัง สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของอาจารย์ดูว่า อาจารย์ทำไมถึงสนใจมาทำงานสีน้ำในครั้งนี้คะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งก็คือ หลังจากที่ผมได้ กลับมา ฝึก วาดสีน้ำอีกครั้งในรอบ 5-6 ปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกได้ถึงความสุขและก็ความเพลิดเพลินในงาน เขียนวาดรูปสีน้ำนะครับ เรารู้เข้าใจถึงธรรมชาติ ความละมุนความละไมของสีน้ำที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างสีเป็นตัวทำละลาย แล้วไปเชื่อมติดกระดาษ แล้วพอเขาทำหน้าที่ของเขาสมบูรณ์แล้วเนี่ย สีน้ำเขาก็น้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวที่หายไปเหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆ ที่ติดอยู่บนแผ่นกระดาษ นะครับ ตัวเนี้ยผมเลยมองว่าการที่เรา ผมคิดไอเดียโครงการสีน้ำตรงนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ เหล่านี้ออกไปให้ คนอื่นๆได้รับทราบด้วย ได้รับรู้ได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้ด้วยแบบที่ผมสัมผัสครับ
อ๋อค่ะหมายความว่าอาจารย์ทำงานสีน้ำแล้วอาจารย์มีความสุข ความสุขนั้นได้ถ่ายทอดผ่านงาน เมื่อถ่ายทอดผ่านงานแล้วเนี่ยอาจารย์อยากจะส่งต่อให้คนทั่วๆไปได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่อาจารย์รู้สึกกับความสุขตรงนั้น อย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับผมต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกตรงนี้เพื่อที่จะให้ความรู้สึกตรงนี้เป็นความรู้สึกด้านบวก
ประมาณนั้นนะคะ
ว่าศิลปะสีน้ำเนี่ยมันมีมิติที่น่าสนใจ มันมีพลังบางอย่างที่ผมมองว่าถ้าสังคมได้รับรู้หรือว่าคนอื่นๆได้รับรู้เนี่ย ความรู้สึกตรงนี้มันจะทำให้สามารถที่จะดำเนินชีวิตแบบเป็นปกติธรรมดาได้นะครับ
แล้วพอโครงการนี้เกิดขึ้นอาจารย์มีจุดเริ่มต้นของโครงการแล้วเนี่ยอาจารย์ทำยังไงต่อคะทำไมถึง มีคำว่า CMU WMW ขึ้นมา
อันนี้ เราคิดกันเยอะมากนะครับ ก็คือสัมมนากันหลายรอบ ในทีมคณะทำงานนะครับกับอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยอาจารย์ลาเฟด้วยอาจารย์อิงออนด้วย สิ่งเหล่านี้ก็ค่อยค่อยๆตกตะกอนแล้วกลั่น ออกมาเป็นโครงการ สีน้ำโลกนะครับโดยโครงการสีน้ำโลกเนี่ยเริ่มจากไอเดียที่ว่า อย่างที่ผมบอกอะความสุขความเพลิดเพลินอะไรต่างๆเนี่ยแล้วออกมาเป็นกระบวนการต่างๆ จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือ การเขาเรียกว่าก็คือหลักการง่ายๆเราก็ต้องเขียนโครงการกันนะเขียนโครงการกันออกมานะครับประมาณนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ เมื่อสักครู่เราข้ามขั้นไปนิดนึง เราลืมแนะนำอาจารย์ลาเฟ
ครับ
แต่หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักอาจารย์ลาเฟแล้วต้องขออภัยอาจารย์นะคะ ที่ลืมแนะนำอาจารย์ไป วันนี้อาจารย์มาในฐานะของตัวแทน IWM ค่ะ
ครับ
IWM คืออะไรคะอาจารย์
ก็ IWM ก็ย่อมาจาก International Watercolor Master นะฮะ ซึ่ง ทาง คุณเดวิดพ็อกซอลนะซึ่งเป็น artist สีน้ำของอังกฤษเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมา แล้วก็ได้ทุนจากรัฐบาลนะฮะ มาทำ สมาคมตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดูดศิลปินที่มีความสามารถแล้วก็เก่งกาจเนี่ยมารวมตัวกัน แล้วก็จัดนิทรรศการ แล้วก็โชว์ให้สาธารณชนได้ชมในประเทศอังกฤษนะครับ
อืม
ก็จะเชิญศิลปินจากทั่วโลกตอนนี้เนี่ยศิลปินที่เป็นขาประจำก็จะมีอยู่ประมาณ 40-50 ท่านครับนอกนั้นก็จะเป็นวนเวียนมาอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็ IWM เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ตอนปี 2018 เนาะ2018 แล้วก็ค่อยๆ collect artist เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ผมก็ โชคดีนะที่ได้ถูก collect ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ได้รู้จักกับทางเดวิดพ็อกซอลแล้วก็
อืม
เจ้า artist ในโครงการหลายๆท่าน
โอ้น่าสนใจมากเลยเนาะ
ครับ
IWM แต่ของเราคือ CMU WMW คราวนี้เราเลยต้องย้อนกลับมาถามอาจารย์แล้วล่ะค่ะอาจารย์อุดมว่า
ครับผม
จุดมุ่งหมายของ CMU WMW เนี่ยมีจุดมุ่งหมายยังไงต่อไปบ้างคะอาจารย์
จุดมุ่งหมายของ CMU WMW เนี่ยเพื่อสร้างแบรนด์ของ CMU ที่เป็นลักษณะของ เขาเรียกแบรนด์สีน้ำไทยที่เป็นความมุ่งหมายของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วโครงการด้วยเพื่อจะให้เกิด มิติใหม่ในวงการสีน้ำระดับประเทศของไทยและเพื่อสื่อเชื่อมต่อไประดับนานาชาติอันนี้คือเป้าหมายหลักของโครงการเลยแล้วเราต้องการให้พลังละมุนตรงนี้กระจายความสุขออกสู่สังคมไทยซึ่งเรามองว่าสังคมปัจจุบันมันมีปัญหาต่างๆที่มันซับซ้อนซ่อนอยู่ใต้พรมเยอะแยะมากมายผมมองว่าพลังละมุนตรงนี้มันจะช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วก็เกิดความสุขกับคน
อืม
ในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นพลังเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาวะทางจิตให้กับคนในสังคมเนี่ยผมมองว่าศิลปะก็จะ มีคุณค่าขึ้นอีกระดับหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์เล็กๆของสังคมได้ครับ
โอ้มันยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ IWM เนี่ยเป็นระดับสากลแล้วของไทยเราก็ไม่แพ้กันเลยนะ WMW จะเป็นสื่อสัญลักษณ์นะอาจารย์ถ้าเราบอกว่าเราเป็นสื่อสัญลักษณ์ของคนไทยของคนวงการสีน้ำคงไม่ผิดไหมคะถ้าจะใช้คำว่าเป็นสัญลักษณ์ของวงการสีน้ำไทยในอนาคตนะคะที่เราจะนำการเชื่อมโยงไปกับสากลนะคะ กลับมาค่ะว่าแล้วสององค์กรเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมีการร่วมมือร่วมแรงกันยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวต่อเลยนะครับการร่วมมือร่วมแรงกันระหว่างสององค์กรนี้ก็เกิดจากการที่ว่า เราเชื่อมโดยมีอาจารย์ลาเฟเนี่ยเป็นตัวสื่อกลางนะครับในการเชื่อมต่อกับศิลปินระดับนานาชาติตรงนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ลาเฟมากเลยที่เป็นตัวเชื่อมที่ดีนะครับเป็นตัวเชื่อมที่แบบมีพลัง power มากนะครับเชื่อมต่อระหว่าง CMU WMW กับIWM นะครับ
ค่ะแล้วอย่างที่การเชื่อมโยงของ IWM กับ WMW อ่ะ CMU WMW เนี่ยที่อาจารย์ลาเฟมองว่ามิติยังไงคะที่มีการร่วมมือกันในครั้งนี้อะคะ
ตอนนี้ก็มีหลายเรื่องที่เราได้ร่วมมือกันนะอย่างเช่นการ ตัดสินศิลปินไทยที่จะมาเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะฮะที่จะมาร่วมในวันที่ 7 ถึงวันที่ 10เนี่ย เรื่อง demo เรื่อง exhibition ต่างๆนะก็คือเข้าร่วมโครงการ ทางศิลปินทาง IWM แล้วก็ ตรงนี้ก็ถูกคัดเลือกเข้ามาเพื่อที่จะมาคัดเลือกศิลปินเข้ามาฉะนั้น ผู้ที่ถูกคัดเลือกเข้ามาเนี่ยจะถือว่าเป็นผู้ที่ทาง ศิลปินระดับ master เนี่ยได้เลือกสรรเข้ามาแล้วนะอันนี้
อืม
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะที่เราจะสามารถที่จะนำศิลปินไทยออกสู่สายตา
อืม
ชาวโลกต่อไปนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเราจะมี
ค่ะ
certificate นะซึ่งเซ็นร่วมกันนะระหว่าง อาจารย์อุดมนะฮะกับทางเดวิดฟ็อกซอลเนี่ยก็จะอยู่ใน certificate ของทุกท่านที่ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้
โอ้อันนี้เป็นข่าวดีข่าวยินดีนะขอแสดงความยินดีกับศิลปินรับเชิญทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมในโครงการครั้งนี้นะคะทุกท่านจะได้รับ
ครับ
certificate นะคะเหมือนกับคุณได้เข้าร่วมกับเรื่องของสีน้ำระดับนานาชาติในครั้งนี้เลยนะคะ
ครับผม ใช่ใช่ เอาไปอวดได้เลย
เอาไปอวดได้เลยนะคะค่ะแล้วรูปแบบของการจัดงานนอกเหนือจากที่มีการส่งของ ศิลปินที่เขามาเข้าร่วมเนี่ยมีกิจกรรมหรือรูปแบบยังไงเพิ่มเติมไหมคะ ที่มีการร่วมมือกันค่ะ
อ๋อครับในส่วนของความร่วมมือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะมีกิจกรรมย่อยๆก็คือการสาธิต นะการสาธิตเนี่ยเราก็จะมีการสาธิตก่อนที่จะถึงเขาเรียกว่านิทรรศการใหญ่ในเดือนมกราคมการสาธิตย่อยเนี่ยก็มีอยู่3ครั้งในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ผ่านไปแล้ววันที่27นะครับที่คณะวิจิตรศิลป์นะครับแล้ววันนี้ก็จะวันที่7ธันวาคมนะฮะที่อิงกาแกลเลอรี่บ้าน สตูดิโอของอาจารย์อิงออนหอมสุวรรณ นะครับและครั้งที่3ก็ที่วันที่21ธันวาคมที่มะกอกอาร์ตสเปซนะครับอันนี้กิจกรรม demo สาธิตสีน้ำซึ่งจะให้ผู้ที่สนใจองค์ความรู้ทางด้านศิลปะสีน้ำเนี่ยมาชมมาดูเทคนิคของศิลปินแล้วก็มาร่วมไปกับบรรยากาศของ เทศกาลงานศิลปะสีน้ำครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ลาเฟมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เติมต่อนิดนึงนะ
ครับครับครับ
ก็หลังจากที่เราจะมีสาธิตโชว์นะฮะ3 ครั้ง ที่ก่อนเริ่มงานก็จะมีส่วนที่เป็นงานจริงนะวันที่7 ถึงวันที่10นะช่วงนั้นเนี่ย
อืม
เราก็จะมีสาธิตสีน้ำนะโดยศิลปินต่างชาติที่เราเชิญมานะฮะ10 ท่านเนี่ยประมาณ11 ท่านน่าจะ11 ท่านได้นะครับผมมาร่วมงานแล้วก็เราจะมีศิลปินไทยอีก20
อืม
ท่านที่เราคัดเลือกเข้ามาร่วมสาธิตครั้งนี้ด้วยแล้วการสาธิตครั้งนี้เนี่ยผมพยายามจะ ดูรูปแบบของสถานที่การ สาธิตต่างๆเอาไว้นะฮะแล้วก็
อืม
อยากให้ทุกคน
ติดตามบนเพจ
ฝากติดตามครับผมฝากติดตามนะว่ามันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเพราะมันจะเป็นไคลแม็กซ์ของงานนี้เลยฮะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ไม่ทราบตอนนี้ทางบ้านที่ติดตามชม ไลฟ์สดของเราอยู่มีคำถามอะไรเข้ามาบ้างไหมคะ
มีทักทายค่ะ
มีทักทายเข้ามานะคะก็สวัสดีทุกท่านที่สนใจในกิจกรรมในโครงการครั้งนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายที่ให้ทุกท่านที่ ติดตามบนเพจเรานะคะอาจจะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเรื่องของการสาธิตสีน้ำสำหรับ คนใหม่ๆที่เข้ามาชมนะว่าทำไมสาธิตสีน้ำถึงมีความสำคัญกับ คนสีน้ำหรือศิลปินสีน้ำนะคะครั้งที่แล้วเรามีการพูดคุยไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าความสำคัญของการสาธิตสีน้ำนั้นมันเหมือนเป็นวิธีการโชว์วิธีการ เขาเรียกเอาของออกเพื่อให้คนอื่นเขาได้รู้ว่าเฮ้ยเราวาดยังไงเทคนิคฝีแปรงของแต่ละท่านเป็นยังไงหรือมีนอกจากฝีแปรงแล้วมีเทคนิคอื่นๆยังไงอีกบ้างนะคะ ในแต่ละศิลปินก็จะมี กระบวนยุทธของแต่ละคนซึ่งไม่มีในตำราอยากรู้ต้องมาชมนะคะถ้ามาชมถึงที่ไม่ได้รอติดตามบนเพจของเราเราจะพยายามมีถ่ายทอดสดในทุกๆครั้งที่เรามีการเดโมหรือมีการสาธิตนะคะ ช่วงบ่ายเรามารอติดตามกัน การสาธิตสดๆจากศิลปินณอิงกาแกลเลอรี่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงนี้เราขออนุญาตล่ำลากันไปก่อน แล้วรอติดตามบนเพจวันนี้เรามีตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่ถ้าเรามีจุดแทรกขึ้นมาเดี๋ยวเราจะแจ้งขึ้นไปบนเพจ แต่ว่าเรามีนัดกันอีกครั้งหนึ่งแน่ๆคือตอนบ่าย2โมงนะคะ ติดตามบนเพจของเราได้ค่ะ วันนี้เรา3คนขออนุญาตไปเตรียมเรื่องของการสาธิตสีน้ำในหัวข้อ Floral Watercolorist นะคะ สวัสดีค่ะ ตึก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 